ต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่าพันไม้โบราณ จัดอยู่ในกลุ่มว่านเสน่ห์จันทน์มีคุณในด้านเมตตามหานิยม มีความเชื่อว่าการปลูกเสน่ห์จันทน์ดำไว้บริเวณบ้าน หรือที่ทำงานจะช่วยเกื้อหนุนให้มีคนเอ็นดูและชื่นชม เป็นผลให้ทำสิ่งใดก็ราบรื่นด้วยมีคนคอยช่วยเหลือ เสริมเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย แต่จะเป็นเงินที่ได้มาจากการลงทุนลงแรงนะคะ ไม่ใช่ร่ำรวยจากการเสี่ยงโชค นอกจากนี้จะมีความเชื่อว่าเสน่ห์จันทน์ดำช่วยปกป้องคนในบ้านจากของต่ำหรือพวกคุณไสยคาถาอาคมได้ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชมต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่า พันไม้หายากนะคะ ไปชมกันค่ะ เมื่อ 6 เดือนที่แล้วได้ปลูกต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่าไว้ที่บ้านนะคะ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนคงรู้ค่ะว่าที่บ้านย่าย่าไม่มีที่วางต้นไม้แล้ว จึงจับน้องมาแขวนค่ะ <laughs> นี่ไงคะ โดยใส่กระถางใหญ่ไว้ด้านนอกนะคะ แล้วใส่กระถางต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่าไว้ด้านใน แขวนไว้ที่โรงเรือนซึ่งเป็นที่ร่มรำไรค่ะ แต่เป็นผลดีนะคะ เพราะหอยจะไม่มายุ่งเลย นี่คือผลดีที่ได้ค่ะ น้องเขาก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะคะ จนเวลานี้ผ่านมา 6 เดือนแล้วค่ะ ต้นไม้ของเราที่ปลูกที่บ้านนะคะ วางตรงไหนก็ได้ที่เหมาะสม ให้เหมาะสมกับสภาพที่เขาเจริญเติบโตได้ อย่างต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่านี้ เขาชอบพื้นที่ร่มรำไร ก็มาวางรวมกับต้นอะโคลนิมานะคะ แต่ว่าที่ฉันวางอะโคลนิมาอยู่เต็มแล้วค่ะ จึงเอาเข้ามาแขวนไว้ ก็เจริญเติบโตได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาลงไปให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ มี3กระถางค่ะ กระถางนี้แขวนอยู่ที่ต้นกาละเวกนะคะ ต้นกาละเวกก็เป็นไม้เถาเลื้อย กิ่งเขาแข็งแรง จึงเอาเสน่ห์จันทน์ดำมาแขวนไว้ด้วยค่ะ ค่อยๆปลดลงมานะคะ นี่3กระถางเลย เดี๋ยวเพื่อนๆไปชื่นชมกันนะคะ ยกมาจากที่ร่มรำไรนะคะ มาวางไว้หน้าบ้าน ที่ร่มรำไรที่ยาย่ามุงซาเลนไว้ ก็อยู่ติดกับหน้าบ้านนี่เลยค่ะ ห่างไปแค่ 4-5 ก้าวเอง แต่นำมาวางไว้ที่หน้าบ้าน ก็จะสะดวกกว่าค่ะ ช่วงนี้ที่สงขลาที่บ้านย่าๆนะคะ ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ ต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่า เป็นพันไม้ที่ทนกับโรคและแมลงได้ดีค่ะ แต่จะอ่อนไหวมากกับแสงแดดและน้ำที่มากเกินไปนะคะ หากรดน้ำมากเกินไปเขาจะอยู่นิ่งนะคะ ไม่มีการเจริญเติบโต หากรดน้ำน้อยดีกว่ารดน้ำมากค่ะ แต่ควรรดน้ำให้พอดีพอดีนะคะ คือสังเกตวัสดุปลูกในกระถาง ถ้าเริ่มแห้งแล้วก็ควรรดน้ำค่ะ เอามาแขวนแล้วแต่หนอนผีเสื้อยังตามมากัดกินใบนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ส่วนของลำต้นจะเป็นเหง้าหรือหัวอยู่ใต้ดินค่ะ แล้วแทงก้านใบขึ้นมาด้านบน เหง้าจะใช้เวลาเจริญเติบโตด้วยการขยายขนาดอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นแตกแขนงออกไป เพื่องอกต้นอ่อนใหม่ ซึ่งสามารถแยกไปเพาะต่อได้ค่ะ กระถางล่างที่แขวนลวดนี้ถอดออกได้นะคะ เป็นกระถางเปล่าๆ ไว้สำหรับแขวนต้นไม้ นี่ไงคะ เมื่อไม่ใช้แล้วก็ถอดกระถางแขวนลวดออกไปได้เลยค่ะ ใบของเสน่ห์จันทน์ดำป่ารูปร่างใบคล้ายกับรูปหัวใจ ที่มีทรงเรียวยาวปลายใบแหลมเล็ก แกนกลางใบค่อนข้างแข็งจึงอยู่ทรงตลอดเวลา แอบดูรากหน่อย นี่ก็มีรากเยอะนะคะ เสน่ห์จันทน์ดำป่าก็มีดอก เป็นแคปซูลยาวที่มีกาบห่อหุ้มอยู่นะคะ โดยดอกจะออกกลางลำต้นจำนวนดอกออกน้อย ต้องอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ จึงจะมีให้เห็น ต้นนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือ ดอกของเสน่ห์จันทน์แดงค่ะ ต้นเสน่ห์จันทน์ดำป่าเป็นไม้มงคล เวลาวางกระถางไว้บริเวณบ้านวางไว้ทางใดของบ้านก็ได้นะคะ แต่ต้องวางไว้ในที่ที่มีคนเห็นค่ะ จะเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย